มาเลขธูป หรือเลขรัฐบาลไทยที่หนูให้ หนูจะปรับขนาด รูปปั้นปู่ ตรงกลาง ให้เป็นขนาดเก้าเมตร และสถานที่ตรงนั้น หนูจะให้ชาวบ้านมาทำมาหากินโดยที่หนูจะไม่เก็บเงินค่าเช่า ที่สักบาทเดียวจะไม่เก็บเงินทำบุญสักบาทเดียว ขอให้ปู่เมตตาหนูขอให้ปู่เมตตาลูกเพจหนูนะคะ ทุกคนค่ะ เตรียมนะคะ เลขธูปปู่ เอา คลิปเสียไปใส่ระบัดนี่ เลขธูปปู่นะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะคะหนึ่งบอกเลยว่าหนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางเลขธูปนี้เป็นเลขที่หนึ่งจุดในพิธี นะคะ ในพิธี ปู่ขาหนูขอบารมีปู่ ช่วยลูกหลานนะคะ ให้ลูกเพจหนูถูกหวย ให้สมาชิกในกลุ่มถูกหวย นะคะปู่ขา งวดที่แล้ว ปู่ให้สามแปด งวดก่อนหน้านั้นหลุดงวดงวดวันที่ จุดขอครั้งแรกงวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่จุดงวดแรกได้สามศูนย์เจ็ดสามตัวตรงจุดครั้งที่สองได้เก้าศูนย์เก้าหลุดนะคะจุดครั้งที่สามคืองวดที่ผ่านมานะคะได้เก้าสามแปดนะคะงวดนี้ดูเอาว่าปู่ให้เลขอะไร ดูเอาว่าปู่ให้เลขอะไรใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลย ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลย นะคะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลย ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยค่ะ ใครเข้ามาดูแล้วบอกว่าเฮ้ยฉันไม่แน่ใจอะว่าฉันจะตีเป็นเลขอะไรดีเดี๋ยวหนึ่งมีให้แคปค่ะ เดี๋ยวหนึ่งมีให้แคป อ่า ใครเข้ามาแล้วนะคะขอพรปู่ได้เลยนะคะหนึ่งบอกก่อนนะหนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยหนึ่งไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าบางคนน่ะได้เลขมาสามตัวตรงๆไม่ชอบไม่ซื้อก็มีนะคะแต่หนึ่งบอกเลยว่างวดนี้เป็นงวดที่ปู่ให้เลขเราสวยมากๆแล้วในพิธีคือแบบเกิดเหตุการณ์ปาฏิหาริย์หลายสิ่งหลายอย่างมากๆนะคะ ลูกค้าในกลุ่ม วี ไอ พี จะได้ซื้อเลขก่อนจะได้เห็นเลขก่อนไม่ต้องแปลกใจนะคะเพราะว่าหนึ่งหนึ่งได้ทำตั้งแต่วันที่บวงสรวงเสร็จหนึ่งได้เอาลงให้กับให้กับลูกเพจได้ซื้ออ่าให้กับสมาชิกในกลุ่มได้ซื้อก่อนไปแล้วนะคะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะคะใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อย เดี๋ยวหนึ่งจะให้คุณแคปต่อนะคะว่าหนึ่งเห็นเป็นเลขอะไร อ่ะ ทุกคนเห็นแล้วนะ หนึ่งไม่รู้นะว่าพวกคุณเห็นอะไร แต่หนึ่งตีเป็นแบบนี้ค่ะ หนึ่งตีเป็นแบบนี้ค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วนะคะใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์งวดนี้รวยขึ้นมาค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์งวดนี้รวยขึ้นมาค่ะ อย่าดราม่าแบบรอบที่แล้วนะคะบอกแล้วนะคะว่าต้องรอให้หนึ่งเอาให้ดูก่อนนะคะว่าหนึ่งเห็นเป็นเลขอะไรหนึ่งตีเป็นเลขอะไรนะคะไม่ใช่กูเห็นแบบเนี้ย แล้วก็มาโวยวายว่าเอ้าทำไมฉันไม่ได้ทำไมเธอได้ทำไมฉันไม่ถูกทำไมเธอถูกทำไมฉันเห็นเป็นเลขนี้ทำไมเธอเห็นเป็นเลขนั้นรอหนึ่งก่อนค่ะ เพราะหนึ่งเป็นคนเอาเลขธูปปู่มาให้กับพวกคุณ นะคะคุณก็ต้องเชื่อหนึ่งด้วยคุณก็ต้องฟังหนึ่งด้วย